อุ๊ยอุ๊ยอินเตอร์ค่ะ เขาบอกว่านะคะมีไฟล์บินของน้องลิซ่าไปปารีสออกมาแล้วค่ะ เอะจะเชื่อได้ไหมนะ แต่แอคไทยค่ะ ตัวพ่ออย่างลิลิแฟนบอยค่ะ ก็บอกว่าลิซ่าค่ะกำลังจะกลับมานะคะ สร้างตำนานกับทาง Celine อีกครั้งหลังจากที่นะคะคราวก่อนค่ะ สื่อนะคะบอกว่าใช้บอดี้การ์ดค่ะ เป็นคันรถนะคะในการดูแลเธอค่ะ รอบนี้เนี่ยจะใช้นะคะกี่คนกันดีนะคะแม่ได้ยินแบบนี้แล้วก็ใจชื้นนะคะ นั่นสิความ Impact ของน้องลิซ่าเนาะธรรมดาซะที่ไหนนะคะคราวก่อนค่ะไปงานของทางบูการีค่ะ เห็นว่านะคะสื่อนอกค่ะลองคำนวณดูนะคะว่าประมาณว่าเนี่ยไปออกงานนะแค่วันเดียวค่ะ แต่ว่าสร้างความ Impact ค่ะ สร้างมูลค่า MIV นะคะ สูงถึง 3.7 ล้าน US ดอลลาร์หรือคิดเป็นเงินไทยนะคะ ประมาณ 130 ล้านบาทกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าลิซ่านะคะไป Celine คราวนี้ก็ queen ค่ะ กลับมาทวงคืนพื้นที่สื่อแน่ ๆ เลยค่ะ แสงไฟแสงแฟลชนะคะ เตรียมกันให้พร้อมค่ะ กลับมาคราวนี้ค่ะ โหต้องโดนจับจ้องมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าปารีสแฟชั่นวีคเนี่ยไม่ได้ไปมาหลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่โควิดแล้วก็ปีที่แล้วเนอะก็ไม่เห็นน้องลิซ่านะคะ มาปีนี้ค่ะ ก็คาดว่าน่าจะได้ไปอะนะ ไม่มีเหตุผลอะไรนะคะที่ YG ค่ะจะไม่ให้น้องลิซ่าไปอะนะคะ เพราะว่าถ้าอีก 3 สาวได้ไปแล้วน้องลิซ่าไม่ได้ไปแหมจะมีข้ออ้างอะไรอีกอะเนาะ อ่ะก็ยังไงก็เดี๋ยวมารอดูต่อกันไปค่ะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะที่น่าจับตามองด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าก็เห็นคุณพ่อปีเตอร์แห่ง Celine ค่ะ ปกติแกก็ไม่ค่อยกดติดตามใครนะ แต่ว่าก็ล่าสุดค่ะก็เพิ่งจะเห็นนะมีการมากดติดตาม IG ของ V BTS ด้วยนะคะ ก็เขาเองเนี่ยก็หลายคนก็จับตาดูอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าหลังๆมานี่ก็เห็นใส่เสื้อผ้าแบรนด์ Celine บ่อยครั้งอยู่เหมือนกันนะคะ ยังไงค่ะก็ตามดูไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะไม่แน่นะคะ V ก็อาจจะได้ถูกรับเชิญไปงาน Celine ปารีสแฟชั่นวีคปีนี้ด้วยก็เป็นได้ค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คืนนี้ค่ะ มีงานของพี่จีซูนะคะกับทาง Dior ค่ะ ใครไหวนะเตรียมตัวรอได้เลยค่ะตี 3ไทยนะคะ มีงาน Dior Cruise Collection ค่ะที่สเปนนะคะ ก็มารอดูค่ะลุคใหม่ๆของพี่จีซูนะในการปรากฏตัวในครั้งนี้นะคะในใครนะรอดูเหมือนกันบ้างก็ขอเสียงหน่อยแล้วกันนะคะแอดก็เอาข่าวน่าติดตามมาฝากนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า